ลุยต่อ ออกงามอยู่ได้ครับนี่
ดอกใหม่ๆเนาะ
แม่น
เอาบ่ นี่เห็นอยู่ดอกจัน
กำลังก่อแดเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่กิ๊กอีกคือเก่าครับพี่น้อง
พ้อกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าจ้าพี่น้อง เช้ามื้อนี้พ้อกันเช้าวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2565 จ้า เช้ามื้อนี้แม่กิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นภูเด้อจ้ามื้อนี้พาหาอยู่ป่าล่างจ้าของบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับ
ไปกันเลยจ้าพี่น้องไปลุยกันจ้าว่าสิมีเห็ดหยังจ้า
ไปครับหมานบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ เอาครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดแดงกอเนาะจ้ะ อุ้ยเพิ่นติดกันเลยพี่น้องนะสองขา
โอ้แฝดครับพี่น้อง
<laughs> ในแปด
มื้อนี้เล่นอยู่ป่าหนองเม็กเด้อครับหาเห็ดอยู่ป่าหนองเม็กครับ
อีกจ้ากอคือกันจ้ะ อีกจ้า
พี่น้องเป็นสัญญาณที่ดีเลยเด้อครับ
เห็ดเผิงตอง
เห็ดเผิงเริ่มมีเนาะ
นั่นจ้ะดอกกำลังตาหักเลย
แดงกออีกครับ
อีกลูกไม้อันนี้อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง
อีกดอกครับ
แดงกออีกด้วยจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวขวดเอามันกำลังโผล่ดินอีกครับพี่น้อง
กำลังขึ้นเนาะ
มันเป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้อง เอาอีกดอกครับ มาท่านเห็ดกอนี่กำลังออกมาอีกบ่พี่น้อง เนาะ
ออกเหนื่อยแล้วฝนงาดดิ
ไม่คิด ฝนมันหยาดเนาะ
จ้ะ
เอาอีกครับ
จุ่มนึงจ้ะ
เอาอีกครับ
อีกจุ่มนึงจ้ะพี่น้อง
กำลังเอาตัวเอาแต่เนาะไม่คิด
แม่นจ้ะเอาขี้ดินเขา งามเนาะ
แม่น
แดงอ่องโต
เอานี่อีกดอกครับ
หอมนี่เหลือดอกนึงเนาะ
แม่น ผมละดอกสองดอกเก็บสะสมไปเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ท่านมีสีเลย แต่กบเปาะละซ้ำนี่ ครับหมานแล้วครับมื้อนี้
เอาพี่น้องเมื่อกี้พอเห็ดปวกจ้า
เห็ดปวกลอยออกมาอีกแล้วครับ
ออกไหมออกหรอกไหมเนาะ อุ้ยข้างทางเลยพี่น้อง ขี่รถกายแนมเห็นจ้ะพี่น้อง
ข้างทางเลย
<laughs>
<laughs>
ขี่รถกายมาแนมเห็นเอ้า เห็ดหยังล่ะคุณคือเห็ดปวกแท้วะ นั่นอีหลีพี่น้อง นี่จ้ะมีทั้งจูมทั้งบานเลยจ้ะ
เนาะ
บานก็มีจูมก็มีพี่น้อง แต่ว่าบานก็งามที่ต้องเห็นอยู่นี่บ่แม่นบ่
อีต่อ ออกงามอยู่ได้ครับนี่
ดอกใหม่ๆเนาะ
แม่น นี่
ใหม่ๆ ฟังบ่ นี่ให้เบิ่งอยู่ดอกจ้ะนี่ อุ้ย จะเต็มกำแล้วสวยมากเลยจ้า
พออีกบ่เนาะพี่น้อง
จักว่า
พออีกแค่แน่อยู่นี่
นี่จ้ะ
ตัวนี้ออกบานจังหน่อยเนาะ
บานเติบละ
คันบ่บานก็แน่บ่เห็นหรอกพี่น้องหันขี่รถไกลไปเนาะเมื่อกี้เนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs>
เห็นดอกบานเพิ่นนี่แหละจ้ะขี่รถไกลว่า ไอ้เฮ็ดหยังคือเฮ็ดปวกแท้วะ
งามอยู่เด้อครับพี่น้อง
เอ้ย
เห็ดปวกมื้อนี้
อืดขาขาด
ถือว่ามันออกมาใหม่สอดมาใหม่จังไดดู
เอาตัวนี้แม่งกินขา
เอ้า บ่เทื่อหมานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
คุณขายาวค่ะขนาด เบิ่ละจะจุ่มนี่ยังอีกข้างพุ่น
เอาครับ
เบิ่ละจ้ะอุ้ยนั่นยังข้างใน สอง
บานกำลังบานพอดีเลย
อุ้ยคือบ่ขึ้น
บ่ได้เบิ่งโฮมนั่นเนาะโฮมมันออกหลายๆเนาะ
ห้องไหน อยู่
โฮมทำตะการ
ดิ เบิ่งแล้วได้บางหัน เบิ่งอยู่จ้ะแต่บ่ได้เบิ่งคัก อุ้ยขางาม จ้ะพี่น้องสองดอกงามๆจ้ะ
เอาอีกหมู่ข้างกันเนาะเมื่อกี้เนาะมันออกมาแต่พี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้ย ใกล้ๆกันล่ะครับแต่มันอยู่คนละฝั่งไอ้ โพน
คนละฝั่งค่ะอุ้ย
น้อยๆ
อันนี้กัน งามเนาะ
งามๆพี่อีก
ดอกใหญ่ค่ะ จ้า ยังอีก
แต่ว่าปวกดอกบ่ดำเนาะแม่กิ๊กเนาะ
แม่นแต่ดอกบ่ดำ
ดอกขาวๆปวกเอียงเนาะบัดนี้เนาะ
เห็ดปวกขาวปวก ขาวดอขาวใหญ่ <laughs> ยังอีกจ้ะอันนี้
เอาอีกครับ หัวกระสุนก็มีเด้อพี่น้อง
อุ้ย
แท่งขึ้นมาใหม่ตุเปาะนี่
เอ้ย
อุ้ยสิได้รอหาเห็ดปวกนำแล้วพี่น้องมื้อนี้เอ้ย
เอ้ยเนาะ มีอันยังบางกระบอกเสียออกให้จ้าอ้าย ยังอีกจ้ากระสุน
เคี่ยวแห้งโพดบ่
บ่แม่นฮักแต่ก่อนเจ้าทับมันมาจ้ะ
โอ้แมงไหม้
หรือแมงกินขามันบ่ หัวกระสุนก็มีพี่น้อง
อุ้ยคันแบบนี้หายากเด้อครับหัวกระสุนนี่ถ้าบ่เห็นดอกบานก่อนเนาะ
แม่น ยังจ้ะ แม่กิ๊กยัง ตาบดีเด้อพี่น้อง หมดแล้วบ่ จ้ะ
อุ้ยพี่น้อง งามแล้วครับ
นี่ค่ะเห็ดปวกเขาได้มาหั่นจ้ะพี่น้องป้า
โอ้ยสิได้ตามหาหลายๆเห็ดอยู่ครับมื้อนี้ซั่น <laughs> เอาแดงหนาครับพี่น้อง อุ้ยบางหันนี่พอเห็ดปวกเนาะแม่กิ๊ก
จ้า
เอา
อันนี้เขาก็รอไปเพื่อพออีกจ้ะ
หาไปเรื่อยๆเนาะ แม่นครับ เอาแดงหนาดอกนี่บานงามครับ เอาแดงหนาบานครับพี่น้อง
บานงามอยู่เนาะจ้ะ
แม่น อันนี้ครับ
แดงไหนอีกจ้า
นี่ครับ
อันนี้ค้อนใหม่เต็งไว้นะพี่น้อง
<laughs>
แดงไหนอีกจ้า
ดอกนี่เนาะ
งามเลยจ้ะ
ลูกน้องเฮ็ดกอครับนี่ <laughs> เอาครับพี่น้อง รุ่นเบิ่งน้ำแม่กิ๊กเด้อครับมื้อนี้ ว่าสิได้เพิ่มอีกบ่เฮ็ดปวกครับพี่น้อง เฮ็ดแดงหนาเฮ็ดหยังนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดหลากหลายอยู่ดอกมื้อนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าหังจักสิได้หลายปานใดเด้อครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง เอาพอเฮ็ดแดงหนาอีกเลยครับ
อุ้ยพี่น้องแพ็คคู่แบบสวยเลยจ้ะ
เอ้ย
เนาะ เอาทีละดอก <laughs> จ้ะ
เก็บเลยแม่กิ๊ก
งามจ้ะ
เอานี่
เลี้ยงนะอีกจ้ะพี่น้อง กำลังหมุนดินขึ้นมาเปื่อนแน่จ้ะ บานแล้วเนาะจ้ะ
บานอยู่ข้าง ใส่ได้ดอก
สีสวย
เอานี่ครับ บานจูมเอาใบหักขอบเลย
เอา บายซื้อๆฮักขอรอเลยตัวนี้ จ้ะ
พูนดอกหนึ่งอยู่ไหนเห็นไหมกิ๊ก เอาเลยดอกนั้น
ใส่กระตาไปก่อนดอกใหญ่ โอ้ขาเนาะ ขาคนอยู่ลึกเนี่ย จ้ะ
ดอกยังบ่ทันมีสีเนาะนี่เนาะ
จ้ะ นั่งเลยจ้ะ
ยังหลงเหลืออยู่ตัวนี้ <laughs> เห็ดแดง หนา งามแห้งมันบานพี่น้อง
แดงนะจุ่มงามจ้ะพี่น้อง
เอาแดงหนาครับ
ขาเหียนเนาะแดงหนานี่
<laughs>
มันแม่นบ่นั่น
เฮ็ดทานบ่ แม่นบ่
แม่น
ไหว
ถามว่าแม่นบ่ขาวๆนะแม่นอยู่เพิ่นว่า
เฮ็ดทาน
เห็ดทานจ้า
แดงสับเนาะ
แดงช้ำจ้ะ
ดอกงามคักเนาะเมื่อกี้เนาะ
มาเป็นเห็ดกอเนาะอ้ายเนาะ
เอ้ย มื้อนี้คือมื้อวานบ่เนาะพี่น้องเอ้ยได้หาบ่เนาะมื้อนี้ตาน้อยจักสิเต็มหัว
บ่ได้ขึ้นภูเนาะจ้ะ
อีกสองครับ
เห็ดแดงเนาะ
แม่น มื้อนี้เล่นกับเห็ดแดงครับมื้อนี้
บานสองจ้ะพี่น้อง
เอาขุดจูมทางไหนแม่กิ๊ก
จ้า
เอาอย่าคกในจังหน่อยล่ะพี่น้อง
เอาบานแล้วก็เอาจูมจ้ะพี่น้อง
มันอยู่อุ้มลูกโคกครับ
จ้า จูมสวยๆ
นี่ครับพี่น้อง
สองบานมาจ้ะ
แม่นพุ่นๆทางข้างอีกนะ
ทางก็ใหม่จ้ะ
เอานี่อุ้มบักตะโลโคกอีกแล้วพี่น้อง
เอ้าขาขาดแล้วเนาะจ้า สัญญาณบ่ปาดนี่นะไม่กิ๊กนี่ก็ได้ ยังอีก
ดอกนี้งามเนาะ
จ้ะจูมสวยอยู่จ้ะ
บอกเป็นหมู่คืออยู่เทิงเนาะ
บ่จ้ะ
นี่เปลี่ยนสีแน่เนาะเมื่อกี้มื้อนี้ บ่แม่นหลังแหล่ปานใดหลังแหล่ทั้งลุมมันอยากเบิดแล้วบ่พี่น้อง
เบิดจ้ะ บ่เห็น
พี่น้องว่าหลังแหล่เพิ่นเบิดแล้วบ่เพิ่นย่างมาพ้อเนาะเมื่อกี้
สองอันจ้ะพี่น้องอันละครึ่ง
ทาง เหลือโครงการที่ละบัดนี้
จ้ะ
ดอกน้อยๆมันบ่แม่นมันนั่นติดกินนี่
ก็แม่นอยู่
อันหักไม้หัดขึ้นบ่ได้
แม่นขึ้นบ่ได้เพิ่นก็เลยบ่ใหญ่นั่น
เฮ็ดกอพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เห็นเฮ็ดกอบาน
มื้อนี้คือบ่คือหมู่บ้านเนาะพี่น้องบานเพอเวอร์เลยจ้ะ เบลอเลย
ใส่ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย แข็งอยู่เนาะเอาเบิ่งไปอีกครับพุ่นแม่กิ๊กอยู่พุ่มพุ่น พี่น้องคือสิบ่เห็นดอกเดี๋ยวนำไปเบิ่งครับ เอาเบิ่งไกลๆพี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นว่าหันว่าพุ่นเด้ว่าซั่น <laughs> นี่เด้อครับพี่น้องโครงการอีกบ่นี่
โครงการคนละครึ่ง
เอายา
เราก็เอาครึ่งงามๆแล้วเนาะ
เอา โอ้
งามอยู่ บ่ติด
เอา นี่ บานเฮ็ดกอครับพี่น้องเอ้ย บานงามครับ อ้าว เฮ็ดเผิงขาวเฮ็ดเผิงไข่พี่น้องก็อยากออกน้ำเขาแล้วพี่น้อง แต่ว่าพายุมาเฮ็ดอีกเนาะ
งามๆอยู่เนาะ
เฮ็ดสิออกคืออยู่ครับพี่น้อง เอา เฮ็ดลังแหล่เนาะแม่กิ๊ก
นางเลบานจ้ะพี่น้อง
ยังหลงเหลือบานอยู่ครับ บ่ทันเบิด พูนอีก
ไม่ไหว
ตัวใดไม่ไหวก็ไม่ต้องเอามา
อันนี้ไม่ไหว
เป็นเชื้อ แต่ครับ ยังหลงเหลืออยู่ครับห่มนี่เนาะหลายดอกอยู่
แม่นจ้ะหลายดอกอยู่จ้าพอลังเหลบาน
เก็บเลยจ้าพี่อีก
พอลังเหลบานไม่กี่โอกตาใหญ่ออกงานเลยจ้ะ แต่สีเต็มบ่เต็มเอาออกไปก่อนจ้ะ
มาเลย ตัวนั้นคือสิบ่ได้เนาะเมียบเจ็บเลย
บ่ได้จ้ะเพิ่นเมบแล้ว
นั่นเด็กข้างกันไปทางนั้นไหนเมื่อกี้
เห็นอยู่จ้ะ
พูดทางไหนอีก
เห็นอีกอยู่ทางหลังเจาะก็หลายอยู่
คนนี้
เอ้ามีจูมสอนพอ
<laughs>
เอ้า
อ้ายสิแม่นเนาะ
ทำไมหัก มีคนเตะหรือหมูมาเตะก่อนบ่คือหักไว้ ขาบ่สวย
ดอกบานมัน
นะ
เอาพี่น้อง นี่มีกิ๊กแล้วหมุนเอานี่หุ้มโลโคก โคขากโคขากเลย เอา
แม่งกินขา บ่ได้ขาจะได้แต่ดอก
ห่มนี่คือสิคือเนาะเฮ็ดลังแหละมีบานมีตุ่มนิดหน่อย
ข้างบนอีก3 4
มันเพิ่นไหว้เบิดเลยติ
โอ้ยบักหอยเดือดเต็มเลย
เอาดอกครับ คนตัวไหนคนเห็นบ่
เห็นจ้า
พื้เลย
อุ้ยส่วน3พัน
ตอนสามเนาะ
จ้ะ
ตำรวจไม่จับ
นี่หักเอาเลย นี่เนาะค่ะตัวนี้
เอาดอกนี้งามอยู่ตัวนี้
งามเลยจ้ะ
โอ้ยังเหลือลงเหลืออยู่ครับพี่น้อง เอาขาแพะ ขามน้ำ น้อยๆเล็กๆไปหาห่มใหม่เรื่อยๆครับพี่น้อง ตามไปหลุดไปเบิ่งน้ำกันอีกครับ
แดงนะจ้ะพี่น้อง
ขามน้ำมาน้ำไปอีกเนาะขามหอยขามห้องมาพอได้เรื่องหนาครับ
จ้ะ หันเอาจูมาที่นี่เอาบานนะพี่น้อง
<laughs> เอาบานกับบานงามอยู่ดอกครับเหมือนเก่าละ เอาพี่น้อง
ตัวสิเต็มยอนเฮ็ดบานนะพี่น้องคันมันได้บ่ได้พี่น้อง
ล้างแหล่อีกแล้วครับโอ้อยู่ไหนผมก็มีเลยมีกี่ข้างกระตาทั้งนั้น เอาเก็บเอา บานเดือกเอาเลยบานนี้ ก็บ่หลายแห้งหรอกครับแต่ว่าก็เห็นเรื่อยๆอยู่นะไม่จริงเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
โอ้ย แนวกินเพิ่นแม่มาโปรดเถอะเป็นซิปลุ่มดอกเดียว
เฮ็ดเหลือหน่อย <laughs> เอาได้บ่ เอา
มันบ่ส่ง
มาส่งเอาไว้ <laughs> เอาอีกสอง
ตัวนี้แข็งอยู่ ป้าตัวนี้ คือบ่ขึ้นโอ้ไม้หัดแข็งอยู่จ้ะนี่
ไม่ครับ <laughs> ตัวนี้น้ำ
ตัวนี้เป็นแนวใด
ตัวนี้
ขึ้นบ่ได้คือกันบ่
หักไม้หักไม้ตัดหักไม้ออกนะ
ฟงดงเลยจ้ะ
นี่ เอา
แข็งอยู่จ้ะดอกนี่ โอ้ยแมลง
พูนดอกไหนผมจะงามเมื่อกี้พูนเนาะ
นี่
พี่น้องไม่เห็นบ่
เอาไปเบิ่งใกล้
นี่ดอก งามขนาดดอกนี่พี่น้อง
ๆดอกนี้งามแห้ง แก่แล้วก็ยังสวยอันเนี้ย
เถางามอีกบ่
นี่แม่นจ้ะ ยังมีจูมจ้ะพี่น้อง
เนาะ
จูมหลงเรืออยู่หนัง
เฮ็ดนี่ มันก็สิเบิดแล้วล่ะแต่ว่ามันหังยังหลงเหลือเล็กน้อยครับพี่น้อง
ไป
อ้าว โอ้บานงามไว้ดอก
แมงบ้านจ้ะ โอ้แต่มันลอย
อุ้ยสองดอกงามๆเลยครับพี่น้องเฮ็ดแดงหนาเนาะ
แดงหนาแพ็คคู่จ้ะ
ผู้นี้ดอกนึงไม่คิดข้างในพุ่นเด้อ
จ้ะ
เนี่ยมา ว่าเป็นดอกเดียวบ่แม่นเนาะ
แพ็คคู่จ้า เพิ่นมาเกิดแพ็คคู่ดิ
ผมแถวนี้เห็นบ่เกิดเป็นหมู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะรอบก่อนเป็นหมู่เป็นหมู่ รอบนี้บ่หมู่ปานใดนั่ง
แต่สีสันของบ่แดงแห้งเนาะ
ขาเพิ่นแบบใหญ่เด้ล่ะ
บ่มีกิ๊ก เอาคือหล่มไปแงงเลย
นี่เด้ผู้เฮ็ดให้ลูกนี่
ผู้กัดขาเนาะเอาได้อยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่จ้ะแข็งอยู่
เอานี่อีกสองครับ ตัวนี้สองหางอยู่เนาะ กำลังพ่นดินขึ้นมาก็มี มันก็สิออกไปเรื่อยๆอยู่ครับแต่ฝนพายุบ่เข้าเนาะพี่กิ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
พายุเข้าก็สิน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาผลทางในเห็นไหมกิ๊ก
นี่คือส่งบานเนาะ
เก็บออกมาเลย บานมาจาก
บาน แต่ว่าจะเอาได้ไหม โอเคได้อยู่จ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกนี้บ่ได้ตัดเพราะว่า ขาดแล้ว
ลังแหละ
งามจ้ะ ดอกนี้ก็งามบานอยู่จ้ะงาม
กำลังบานใหม่ที่ละเนาะ
ขาขาวค่ะ
แดงหนาบ่ไม่กิ๊ก
จ้า
เอาดอกบานครับพี่น้อง เก็บสะสมครับมื้อนี้เฮ็ดเริ่มสิบ่คือปานใดแล้วบ่คือมื้อวานอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้ตากล้อง
แต่ก็บ่ฮู้ล่ะครับเบิ่งนำกันไปนะครับพี่น้องเนาะ บ่เทื่อพอเฮ็ดปวกอีก เทื่อมาน <laughs> เอา ดอกจูมเพิ่น
อุ้ยขา
ขางามเนาะ จูมตัวเปาะครับ ทางแหล่บานเนาะ
บานขาต่ำๆจ้ะ
นั่นอีกขางนึง
ดอกนึงจ้า
นี่ดอกนึงครับบ่ผิดว่าขางนึง
ข้างกัน
ขางกัน เนาะเอา
นั่งไหนอีกจ้า บานอยู่จ้ะแต่ว่าบานงาม
มันแข็งอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้อง
บานนี่คือเก่าจ้ะ
มาพอบานนี่คือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่า บานใหม่อยู่ดอกเนาะ
แข็งดีอยู่จ้ะ
พุ่นครับ เอาเล่มเห็ดบานนี่แหละครับพี่น้อง
ก็จะ
ซ้ำพอเห็ดจูม
กิ๊กก็นำหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
น้ำหาเห็ดปวกเนาะ
ก็บ่
ลงมา
มันพออยู่จ้ะมันพออีก
มาเห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะเห็นเห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
บานนี่ก็สีน้ำหาก็คือบ่เห็นนะมีทีดีอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ดอกนี้ยังงามอยู่จ้ะ
หมู่เดียวกันเนาะอ๋อบางก็ใหม่ขนาด
ยังงุ่ม บ่
ตัวนั้น
อันนี้ก็ยังงามอยู่จ้ะ อันนี้บาน
เอาเก็บใส่บานก็เก็บใส่ให้มันเต็มตาเนาะพี่น้อง
ห้อยเดือกดขาเนี่ยนี่ติ่ง ปล่อย
เอานี่ครับ
นี่บานบักใหญ่เลยจ้ะ ปาดขา
เก็บใส่เมื่อกี้
เขาคือพอแต่บานๆแต่ฮะ จูมไปใส่ละบาน
<laughs>
จูมไปไหนเนาะเบิดละบ่จูมคือพอแต่บานแต่พี่น้อง
โอ้จังหวะนี้แหละเด้อ แต่ก็คือขึ้นมาแน่ละครับแต่ละตา กายเครื่องขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ เอาหาเบิ่งเมื่อกี้ ว่าสิพอเฮ็ดปวกอีกจักหมู่สองหมู่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย มิดสิดีเลยไปพอหมู่เดียวเฮ็ดให้ดีอกดีใจว่าสิพออีก เอาเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องบ่เทื่อพอเนาะครับเนาะ เมื่อกี้เก็บมาใส่บานมันนี่
แต่ดอกนี้ดอกบาน
พุ่นอีก พุ่น พุ่นข้างเสียมพุ่นก็แม่นเนาะ
นี่จ้ะ
ข้างเสียมหน่อยพุ่น เอาจูมก็มีอยู่ครับพี่น้องม่วนนี่แม่งกินกัดหลายเนาะ
จ้า พี่อีกอ่ะ
แม่งกินกัดหลายพี่น้องเลย
ขาใหญ่คักแต่ว่าแม่งกินดอก
บ้านนี่เนาะไม่กิ๊ก
บานจ้า นี่ก็บานจ้า
ก็ ถือว่าก็สิไหวเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง
ขาแข็ง
นอกจากว่าตัวใดมันเกิดรุ่นนะครับมันที่ขึ้นมาใหม่อีกเนาะมีอีกเนาะ พี่น้องเห็ดละโงกแดงเห็นดอกเดียวครับตัวแม่กิ๊ก
แดงอองตองแดงอองตอง
ไปใส่อีกเนาะบัดนี้
<laughs> ปาดพี่น้องเห็ดตะไคร้ดอกนี่มาโพดแท
เนาะ
้
เบิดโพนมีอยู่ดอกเดียวพี่น้องแต่หางาม
มีสองดอกแต่ดอกหนึ่งเบิดแล้วจ้ะพุ่น
โอ้เบิดเลย
แล้วแต่ขาเห็นบ่นะ
มีแนวกินเพิ่นเนาะ
หอยเดือกินหมดเลยจ้า
นี่ เฮ็ดองค์น้องหน่อยเนาะเมื่อกี้นี่นะเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเกิดหมู่มันก็เคยเกิดเป็นหมู่ใหญ่เด้ครับพี่น้อง
จุ่มงาม
ครับดอกจุ่มเพิ่นครับพี่ เอา งามอยู่เนาะดอกเก็ดอันนี้ก็ได้
งามจ้ะ บานก็มี
พุ่นดอก มันดอกบานเก็บเลยเมื่อกี้
บานเก็บเลยเนาะ หลายอยู่เด้อดอกบาน
ดอกบานเฮ็ดองค์นกหน่อยครับ ให้แม่บ้านเพิ่นเก็บเลยครับ นี่
ม่วนเก็บไปก่อนแล้วก็มี
มันเก็บก่อนก็บ่ได้ถ่ายทุกดอกนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นค่าไปเลาะเห็ดไข่เมื่อกี้ก็เก็บใส่กระตาเลยแล้วพี่น้อง
นี่เด้นี่จุ่มอยู่นี่นี่ใต้ใบไม้นี่ น่าจุ่มก็มี หันอยู่ในโกน
บานลายอยู่ในหลุมนะข้างๆเจ้าก็มี
บาน เขามาเก็บเอา โอ้ดอกงามอยู่พี่น้องบานมันก็ได้พี่น้อง
บานสวย
พ่นอีก หมู่ไงเนาะ
แต่บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่เด้อนี่
จังว่าเลือกเอาตัวใดเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้
ตัวใดไม่ได้ก็ให้มันเป็นเชื้อไป
ผุหักผุไว้ได้เห็ดอันนี้
พูนดอกมันบานหล่มอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
นั่นดิ
เบิดแล้วจ้ะ
เอาครับพี่น้อง ฝนก็ตกดินมาหน่อยๆแย่ๆแย่ๆแล้วครับสงสัยพายุลูกใหม่ๆบ่ครับพี่น้อง บัดนี้สิได้พาเมื่อแล้วครับพี่น้อง ไปครับไปสรุปเห็ดกับแม่กิ๊กเบิ่งครับว่าสิได้หลายหน่อยปานใดครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดปวกหมู่หนึงเด้อครับนี่ แม่กิ๊กหมานไปเห็นอยู่ข้างทางเนาะแม่กิ๊กเนาะ
จ้า
นี่ก็เห็ดละโงกแดงกับแพร่มาดอกหนึงพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเห็ดแดงหนา
เป็นเห็ด แดงหนาเห็ดกอแน่เล็กน้อยจ้ะ
ก็เห็ดตะไคร้ดอกหนึงเนาะ
จ้ะ
เอาถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
หมานอยู่จ้า
ไอ้ตัวนี้เป็น เห็ดบานครับ
อันนี้กระต่ายเห็ดบานเฮาพี่น้อง
บานกับบานบ่งามปานใดเด้อครับมื้อนี้แต่ว่าหังได้เกือบเต็มตาอยู่ครับ
เกือบเต็มจ้า
เอาหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้แม่กิ๊กเมื่อยว่าซั่นเป็นน้ำอากาศเปลี่ยนแปลงบ่ครับพี่น้อง
นี่คือสิไข่แล้วพี่น้อง
คือสิไข้สิหนาวนี่ว่าซั่น
หาเพชรเมื่อวานเนี่ยว่าจ้ะ
<laughs>
วันนี้เลยบ่ได้หาซ้ำ
ครับ เอามักจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่กิ๊กในเด้อครับเป็นกำลังแรงใจเพิ่นในเด้อครับพี่น้อง
ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง
ครับขอบคุณ FC ใหม่ FC เด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ผิดพลาดประการใดก็ให้ติชมมาได้เด้อครับพี่น้องคอมเมนต์มาได้ครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อจ้า
ครับพอสิได้แก้ไขน่ะนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝนก็ลิ่นมาแล้วครับ
จะได้พากลับบ้านแล้วจ้า
กะ แมนครับ กะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า